ขั้นตอนซื้อสลากดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตังฟังก์ชันการทำงานต่างๆของแอปที่คุณสามารถใช้สำหรับการซื้อสลากดิจิทัล 1. ขั้นตอนการเลือกซื้อสลากดิจิทัลเปิดแอปเป๋าตังเลือกบริการเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลือกซื้อสลากดิจิทัลสามารถเลือกได้2วิธีดังนี้เลือกค้นหาจากร้านค้าหรือค้นหาเลขจากสลากทั้งหมดเลือกค้นหาสลากจากร้านค้าพิมพ์ชื่อร้านค้าที่ต้องการค้นหากดดูร้านค้าเพื่อเลือกสลากจากร้านค้านั้นๆเลือกค้นหาเลขจากสลากทั้งหมด ใส่เลขสลากที่ต้องการเช่นสามารถเลือกใส่เลข2ตัวหรือ3ตัวไทยได้แล้วกดค้นหาระบบแสดงผลการค้นหาทำการเลือกสลากที่ต้องการซื้อแล้วกดตรวจสอบเลขสลากเลือกชำระเงินเลือกวิธีการชำระเงินและกดยืนยันชำระเงินใส่พินหหลัก ระบบแสดงทำรายการสำเร็จ 2. ขั้นตอนการผูกบัญชีเพื่อรับเงินรางวัลเลือกเมนูอื่นๆและเลือกผูกบัญชีรับเงินรางวัลเลือกบัญชีที่ต้องการรับเงินรางวัลพร้อมทำตามขั้นตอนการผูกบัญชีตรวจสอบและกดยืนยันการผูกบัญชีใส่พินหกหลัก ระบบแสดงผูกบัญชีรับเงินสำเร็จ 3. การแจ้งเตือนและการขึ้นเงินรางวัลระบบทำการแจ้งเตือนการถูกรางวัลผ่านแอปเปาตังค์เลือกสลากที่ถูกรางวัลเลือกวิธีขึ้นเงินรางวัลยืนยันการขึ้นเงินรางวัลใส่พินหกหลัก ระบบแสดงทำรายการขึ้นเงินสำเร็จท่านสามารถดูรายละเอียดการขึ้นเงินรางวัลได้ที่ดูรายละเอียดระบบแสดงรายละเอียดการขึ้นเงินรางวัลดูใบเสร็จค่าธรรมเนียมการขึ้นเงินเมื่อได้รับเงินโอนเข้าบัญชีสำเร็จเลือกวิธีขึ้นเงินรางวัลด้วยตนเองจะมีขั้นตอนดังนี้เลือกสลากที่ถูกรางวัล เลือกวิธีขึ้นเงินรางวัลด้วยตนเองเลือกวันที่จะทำการขึ้นเงินรางวัลตรวจสอบและกดยืนยันใส่พินหกหลักระบบแสดงทำรายการขึ้นเงินสำเร็จ